มันล็อกจั่งใดล่ะพี่น้อง มันบ่ได้ล็อกเดะนี่ พี่น้องเพิ่นให้ไลฟ์ เพิ่นให้ไลฟ์แต่ แต่ทางตั้ง โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย ขอโทษขออภัย แม่น้ำสองสีครับพี่น้อง มื้อนี้มาที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านั้นเป็นสีขุ่นขุ่นนั่นคือแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง น้ำจากแม่น้ำโขง ทางพี้ ทางพี้ ทางขวามือเราพู้นพี่น้อง สีครามคราม เป็นแม่น้ำมูลครับพี่น้อง ไหลมาบรรจบกันอยู่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านท่าเก่าครับพี่น้อง บ้านท่าเก่า อำเภอบ้านด่าน เอ๊ย บ่แม่น ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง นี่เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง บรรยากาศครับ ตอนนี้ต้นเดือนธันวาคมครับ มื้อนี้เป็นวันที่แปด แปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง บรรยากาศ พู้นทางออกไปพู้นครับพี่น้อง เป็น สปป.ลาวครับพี่น้อง ที่เป็นโค้งน้ำเป็นแก่งนั่นเป็นเขตของลาวเบิดเลยครับพี่น้อง ภูเขา ทิวเขาสลับซับซ้อนนั่นก็แม่นประเทศลาวครับพี่น้อง ป่าเพิ่นยังอุดมสมบูรณ์ ตกไม้หลาย นี่พี่น้องเห็นบ่ มันชัดเจนบ่ สีขาวขุ่นกับสีฟ้าฟ้าครามครามของน้ำ สองแม่น้ำมาบรรจบกันครับพี่น้อง โฮมกันแล้วก็ไหลลงเข้าไปในประเทศลาวพู้นน่ะพี่น้อง แดดดีแดดดี <laughs> แดดดีครับ มื้อนี้แดดดีหลาย ลมก็เป็นสีวือวือ มันพัดใบไม้ พัดใบไม้ พัดใบไม้เวิงเวิงอยู่ เคยมายามบ่ครับพี่น้อง อือ บ่ได้มาโดนแล้วคือกันเดะ ก็ยามมื้อเช้าตะวันขึ้นทางพู้นก็งามงามพี่น้อง ท้องฟ้าสีเหลืองสีส้ม แม่นมื้อนี้ลมเย็นแหม ลมออกจากแรงไป อั่น หัวก็ย่างมากินข้าวแล้วก็พักผ่อนคราวหนึ่งก็เลยย่างมาส่องเบิ่ง บ่ได้มาโดนแล้ว เออ เพิ่นก็พัฒนาไปหลาย มีราวบันได มีหม้องย่างริมแม่น้ำเนาะ นี่เห็นไหมครับพี่น้องชัดเจนเดะนี่ น้ำสีโขงสีปูนมูลสีคราม พี่น้องเพิ่นก็มาหลาย พี่น้องเพิ่นก็มาไลฟ์สดนำกันเด้อพี่น้อง หลาย หลายคน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นั่งเซาเมื่อยริมแม่น้ำ ลมเย็นเย็น โอ้ย ลมแรงเด้อมาทางพี้ ทางแม่น้ำโขง อีกมุมหนึ่ง มุมนี้แนมเห็นบ่ชัดปานใด แดดมันแรงหลาย เอ้ย มาทางพี้ลมคักพี่น้อง ป๊าด ใบโพธิ์ปลิวเป็นว่าซั้น นี่แม่น้ำโขงทางนี้ โอ้ย นั่งรับลมหัวฟูเลยแหละ แดดดีแดดแรงนี่เป็นวัดโขงเจียม รู้สึกว่าสมัยก่อนเป็น เป็นท่าเรือ ด่านขึ้นลง แต่ซุมื้อนี้เพิ่นย้ายไปอยู่บ้าน บ้านด่าน ท่าเรือใหม่ ลมแรงวือวือเลย โขงสีปูนมูลสีคราม โอ้ย ลมแรงหลายพี่น้อง หนีก่อนเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนละ พ้อกันหม้องใหม่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อันผู้ใดล่ะน้อ ล่องจันทน์ ล่องจันทน์ อิหยังนะ <chuckles> โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อำลาพาจากไปแล้ว บรรยากาศแม่น้ำสองสี อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม บ๊ายบาย